ข้อ 44 เขาจะเอาเลขโดด 4 ตัวนี้มาสร้างเป็นเลข 4 หลักให้แต่ละหลักไม่ซ้ำกันนะ เขาถามว่ามีกี่ตัวที่หารด้วย 44 ไม่ลงตัว ก็ถ้าเกิดจะนับแบบที่หารด้วย 44 ไม่ลงตัวเนี่ย มันจะนับยากนะ เราจะใช้วิธีนับแบบตรงข้าม ก็คือไปนับแทนว่ามีกี่แบบที่หารด้วย 44 ลงตัว แล้วก็เอาจำนวนแบบทั้งหมดตั้งลบ ก็จะได้แบบที่เขาต้องการนะ จำนวนแบบทั้งหมดก็เอาเลข 4 ตัวมาสร้างเป็นเลข 4 หลักโดยแต่ละหลักไม่ซ้ำกันเนี่ย ก็คือเอา 4 ตัวเนี้ยมาเรียง ก็จะเรียงได้ 4 factorial แบบนะ ส่วนจำนวนแบบที่หารด้วย 44 ลงตัวเนี่ย หารด้วย 44 ลงตัวก็คือจะต้องหารด้วย 4 ลงตัว แล้วก็ต้องหารด้วย 11 ลงตัวนะ ถ้าจะหารด้วย 4 ลงตัวเนี่ย แปลว่ามันจะต้องเป็นเลขคู่ เลขคู่เนี่ยแปลว่าหลักขวาสุดมันจะต้องเป็นเลขคู่นะ ก็เลขคู่ก็มีแค่ 4 กับ 6 เพราะฉะนั้นก็จะเป็นได้แค่ 2 แบบนี้ แล้วถ้าหารด้วย 4 ลงตัวเนี่ย แปลว่า 2 หลักขวาเนี่ยจะต้องหารด้วย 4 ลงตัวนะ ก็ถ้าเขียนแบบทั้งหมดที่ 2 หลักท้ายหารด้วย 4 ลงตัวออกมาเนี่ย มันจะมีแค่ 3 แบบ แล้วถ้าเราเติมตัวเลข 2 ตัวที่เหลือลงไปเนี่ย แต่ละอันในเนี้ยก็จะแตกออกไปได้อีกอันละ 2 แบบ เป็นแบบนี้นะ ก็ที่เหลือเนี่ยเราจะมาดูว่าตัวไหนที่หารด้วย 11 ลงตัวนะ ก็จะเอา 11 มาลองไล่หารดูก็ได้ อีกวิธีหนึ่งที่จะใช้ตรวจสอบว่าจำนวนนั้นหารด้วย 11 ลงตัวหรือเปล่าเนี่ย ก็คือให้เอาหลักคู่รวมกันลบด้วยหลักคี่รวมกันนะ ถ้าผลลบหารด้วย 11 ลงตัว ก็จะได้ว่าจำนวนนั้นหารด้วย 11 ลงตัวนะ ก็ในบรรดาพวกนี้จะมีแค่ 2 ตัวนี้ที่หารด้วย 11 ลงตัวนะ เพราะฉะนั้นจำนวนแบบที่หารด้วย 44 ลงตัว ก็จะมีแค่ 2 ตัวนะ เพราะฉะนั้นจำนวนแบบที่หารด้วย 44 ไม่ลงตัว ก็จะเท่ากับ 4 factorial ลบด้วย 2 นะ ก็ถ้าคิดเลขออกมาเนี่ย มันจะได้ 22 เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 22 นั่นเอง